พิพิธภัณฑ์อาณาเขตกว้างใหญ่ สถานพักใจอันอบอุ่น They will visit the museum tomorrow. มี subject, predicate, object, adverbial or modifiers. They ทำหน้าที่เป็น subject, will visit เป็น verb phrase will บวก verb ช่องที่หนึ่งก็คือ verb ของ tense will แทน future visit ช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่งคือ simple verb phrase มันก็คือ tense ในส่วนของ future simple tense. The museum, the museum มันก็คือในส่วนของ noun phrase ประกอบไปด้วย article ประโยคก่อนหน้ามีคำแบบนี้อยู่ มันต้องตามด้วยคำนาม ครั้งที่แล้วมันไม่มี adverbial or modifiers แต่ในนี้มี adjective นี้มันแสดงถึงว่ามันเป็น adverb ที่แสดงถึงเวลาว่าทำตอนไหนไปตอนไหน ง่ายๆก็คือ adverb of time สรุปหัวข้อไวยากรณ์ pronoun pronoun ในส่วนของ subject pronoun ก็คือคำว่า they will visit future simple tense, future simple tense article คำนามตามมา หัวข้อไวยากรณ์สุดท้ายก็คือ adverb of time ยังไงนักเรียนก็ลองไปแต่งประโยคตามโครงสร้างที่มี pronoun future simple tense article บวกคำนาม แล้วก็ adverb of time.